ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะ อย่างที่พี่นกบอกเลยนะคะว่าที่บึงกาฬนะคะ
ค่ะ
ชาวสวนยางนะคะต้องเปลี่ยนเวลาในการไปกรีดยางเนาะจากปกติต้องไปเช้าตรู่ช่วงนี้ต้องออกสายหน่อยค่ะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ชาวสวนยางที่จังหวัดบึงกาฬค่ะต้องหันมากรีดยางตอนกลางวันหลังฝนตกต่อเนื่องนะคะซึ่งชาวสวนยางบางรายนะคะต้องเฝ้ารอให้ฝนหยุดถึงจะได้ออกไปกรีดยางค่ะ ผลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะโดยเฉพาะจังหวัดบึงกาฬค่ะมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนานกว่าสามสัปดาห์ตลอดทั้งกลางวันและกลางคืนส่งผลกระทบต่อเกษตรกรชาวสวนยางพาราได้รับความเดือดร้อนกรีดยางขายไม่ได้ค่ะทำให้ขาดรายได้นะคะอย่างเช่นเกษตรกรชาวสวนยางพาราบ้านหนองแวงหมู่ที่สามตำบลวิสิตอำเภอเมืองบึงกาฬตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะมีฝนตกลงมาทั้งกลางวันและกลางคืนไม่สามารถกรีดยางพารางพาราได้ค่ะ
ก็ต้องอาศัยช่วงเวลาที่ฝนหยุดตกนะคะ ออกไปกรีดยาง โดยต้องรอให้หน้ายางนี่แห้งก่อน แล้วก็ในช่วงเช้าฝนหยุดนะคะ ก็พากันออกไปกรีดยางพาราตอนกลางวันแทน เพราะว่าปกติจะกรีดยางในตอนกลางคืน
อืม ค่ะ
บางสวนก็จะลงทุนนั่งเฝ้านอนเฝ้ารอจังหวะกรีดยาง เพื่อให้ยางได้จำนวนมีดตามที่พ่อค้าต้องการ คือเจ็ดมีดขึ้นไป แล้วก็นำไปขายยังลานรับซื้อยางพาราค่ะ
อืม
เงินที่ได้มานะคะ ก็จะนำมาเป็นค่าใช้จ่ายในครัวเรือนให้กับลูกไปโรงเรียนเพราะตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ในจังหวัดบึงกาฬมีฝนตกลงมาตลอดค่ะ น้องหนุ่มดีคุณผู้ชมคะ
ค่ะ
ทำให้เกษตรกรขาดรายได้ แต่ว่าจะหยุดกรีดยางก็ไม่ได้ เพราะทุกวันนี้ก็ต้องมีค่าใช้จ่าย
อืม
แต่ก็นับว่ายังดีนะคะ ที่ฝนเนี่ยหยุดตกเป็นพักๆ เพื่อให้เกษตรกรได้กรีดยางได้บ้างค่ะ
นี่แหละค่ะ ก็ต้องเฝ้ารอกันเลยนะคะว่าช่วงไหนฝนจะหยุดนะคะถึงจะออกไปกรีดยางได้นะคะช่วงนี้ฝนก็ยังคงตกกันอย่างต่อเนื่องนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจนะคะให้เกษตรกรชาวสวนยางพาราด้วยค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ